รายการ Safe Save Drive ในวันเสาร์ที่ 22 สิงหาคม 2563 มีสาระและเกร็ดความรู้เกี่ยวกับยานยนต์มาฝากให้กับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ ช่วง Special Talk กรณีกรมขนส่งเรียกกลุ่มเสี่ยงถือใบขับขี่ตลอดชีพสอบใหม่ มีข้อดีมากกว่าที่คุณคิด ช่วงติวเตอร์จราจรโดยคุณเอกศรีวรจักรวันนี้มาในคำถามที่ว่าเมื่อท่านกำลังขับรถอยู่บนถนน และสังเกตว่าเบื้องหน้ามีคนกำลังข้ามถนนโดยไม่มีทางม้าลายท่านจะปฏิบัติอย่างไร ช่วง ออโต้สตอรี่ เรื่องราวของคนรักรถโดยคุณเอกศรีวรจักรวันนี้พบกับการตอบปัญหาเรื่องเบรกกับรถคลาสสิกและวิธีการเบื้องต้นในการเลือกซื้อและตรวจสภาพรถคลาสสิกรถเรโทรรวมทั้งข่าวสารข่าวฝากในแวดวงกันครับช่วงแชร์คำถามหาคำตอบกับคำถามที่ว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยยังไม่ต้องล้างรถปล่อยไว้ให้พ้นช่วงฝนตกแล้วค่อยล้างจะดีหรือไม่อย่างไรดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรมราชวรพานุสิทธิ์และคุณอัฐฒา นายเรือติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ